จะไปเข้ามันกลางๆเข้ามันทำไมล่ะ ฮะสัมพันธ์กับ trend trend คือแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงแล้วเวลาได้เข้าคำสั่งจุดสำคัญที่เราจะออกคำสั่งคือจุดที่มันกลับตัว ภาษาอังกฤษเขาเรียกออกอะไรวะ มีเทรนกับอะไรวะ oscillator หรืออะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันแปลว่าใช่จุดกลับตัวว่าไม่รู้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ volume ของมัน แต่เรื่องนี้ผมไม่ค่อยเน้นกับมันเท่าไหร่ คือทำไมต้องดู volume เราจะได้รู้กำหนดได้ว่าเราจะตั้งกำไรกี่กำไรเท่าไหร่กี่เหรียญกี่จุด เพราะถ้า volume มันไม่มีเราไปถ่างกำไรไว้สูงมากหรือกำไร มากเนี่ยโอกาสที่จะโดนมันยากเพราะ volume มันไม่ไม่มีไงครับ นะครับ volume มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนบนแท่งกราฟนี่แหละไอ้ประเภท doji doji มาแบบบวกบวกเนื้อแท่งไม่มีเนื้อเนื้อไม่มีเลยอันนี้แหละครับ volume บาง มันเบาบางดังนั้นเราไปถ่างกำไรไว้สักหลายๆเหรียญเนี่ยมันไปไม่ถึง มันเลยรอนาน